คำว่าตัณหาเนี่ย มันหมายถึงความต้องการ หรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น เนี่ยก็จะ เอ่อ หมายถึงตัณหา นะ ทีนี้ความต้องการเนี่ยมันก็จะ ต้องมีคู่กันกับสิ่งที่ต้องการ ความต้องการต้องอยู่คู่กับสิ่งที่ต้องการเสมอ มันไม่มีหรอกต้องการอะไรแบบ ลอยๆ มันมีว่าต้องการจะเป็นนั่นเป็นนี่ ต้องการอยากมีนั่นมีนี่ ต้องการอยากได้นั่นได้นี่ ต้องการอยากถึงนั่นถึงนี่ ต้องการอยากรู้นั่นอยากรู้นี่เนี่ย คำว่าต้องการเนี่ยมันจะมีคู่กันกับสิ่งที่ต้องการเสมอ และคำว่าต้องการเนี่ยมันจะมี อยู่กับอีกหนึ่งสิ่งคือ เมื่อต้องการมันจะ ก่อให้เกิดการต้องกระทำเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ คนเราถ้ามันต้องการอะไรเนี่ย มันก็จะต้องเกิดความ คิดที่จะได้สิ่งนั้นมาเนี่ยพออยากได้ก็คือ อยากจะได้มา ก็ต้องไปหามันมาเพื่อให้ได้มาคำว่าต้องการคืออยากได้นะพออยากได้คือต้องการเอามา พออยากได้คือต้องการเอามา แต่ถ้าโยมไม่อยากได้โยมก็จะไม่ไปเอามา พอมีคำว่าอยากได้มันจะต้องการเอามา พอต้องการเอามามันจะเกิดการกระทำเพื่อให้ได้มันมานั้นตัณหาถ้ายังมีอยู่การกระทำของคนก็จะยังมีอยู่ เขาเรียกการกระทำว่ากรรมนะทีนี้ตัณหาในโลกเนี่ย ที่สุดแล้วไม่ว่าจะต้องการอะไร ต้องการสิ่งใด หากคนมุ่งหวังจะถึงจุดสูงสุดคือพ้นทุกข์ พ้นการเวียนว่าย ถึงบรมธรรม ที่ นำพาบุคคล ก้าวข้ามโลกนี้เสียได้ คนนั้นจะต้องคลายความต้องการทุกสิ่งในโลกให้ได้ คลายความต้องการทุกสิ่งคือทุกสิ่งจริงๆ เพราะว่าจุดสูงสุดของฐานะ ความหลุดพ้นชนิดไม่กลับกำเริบอ่ะมันอยู่ในจุดที่จิตเข้าถึงสภาพที่สิ้นความต้องการโดยแท้จริง คำว่าสิ้นเนี่ยคือไม่เหลือถ้าเหลือคือไม่สิ้นเหลือนิดหนึ่งก็คือไม่สิ้น เหลือกับเรื่องอะไรแม้เพียงนิดหนึ่งก็คือไม่สิ้น อย่างอนาคามีเนี่ยยังไม่สิ้นตัณหา เพราะว่ายังเหลือความต้องการที่จะหลุดพ้นนั้นน่ะยังไม่บรรลุเลย ความต้องการอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้เครื่องเศร้าหมอง แต่มันเป็นเงื่อนไขทำให้จิตไม่ได้หลุดจากจุดตำแหน่ง ที่ยังไม่หลุดพ้นนั้นได้ นั้นคำว่าต้องการในภาษาซื่อๆคือความอยากหรือตัณหานั่นเองดังนั้นในแง่ของพุทธศาสนา บุคคล จะจบกิจการปฏิบัติเมื่อสิ้นตัณหา จิตหลุดพ้นเพราะสิ้นตัณหา นะ สิ้นการเวียนว่ายเพราะสิ้นตัณหา นั้นข้อปฏิบัติเลย เป็นงานเลยที่ต้องรู้ชัดเลยคือ หากต้องการถึงจุดสูงสุดต้องผ่านวันเวลาที่ทำให้ความต้องการนั้นลดน้อยลงเบาบางลงเพื่อถึงปลายทางคือ สิ้นความต้องการได้ในที่สุดคนปฏิบัติธรรมต้องคิดเลยว่าถ้าอยากหลุดพ้นต้องทำให้สิ้นตัณหา ถ้าไม่มานั่งคิดเรื่องทำให้ตัณหาสิ้นน่ะ คนนั้นสิ้นตัณหาไม่ได้หรอกเพราะมันต้องวางไว้เป็นเป้าหมายเลยว่ากิจของการปฏิบัติเพื่อถึงจุดสูงสุดเนี่ย ต้องทำให้ตัวเองสิ้นตัณหาให้ได้ เป็นเป้าหมายเลย นะ บางคนขยันจะจะเจริญสติบ้างเจริญนู่นจะสร้างแต่สติบ้างแต่ลืมคิดเรื่องทำให้สิ้นตัณหา แล้วอยู่ดีๆมันจะสิ้นไปเองมันก็สิ้นไม่ได้มันต้องทำให้สิ้นไง นี่คือคำว่าตัณหานะ หมายถึงความต้องการ เป็นสิ่งหนึ่งที่บุคคลต้องทำให้สิ้นไป กับอีกคำหนึ่งคำว่ากิเลสกิเลสแปลว่า เครื่องเศร้าหมอง <laughs> กิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมองคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเนี่ยสูญเสียความสดใสสูญเสียความบริสุทธิ์ หมองเพราะว่าบาปธรรม หมองเพราะอกุศลเนี่ยกิเลสทำให้หมองได้สองอย่างคือหนึ่ง พอมีกิเลสบางชนิดบางตัวเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันหมองในแง่ทำให้จิตเริ่มทึบทึม นะ สูญเสียความใสสูญเสียประกาย สูญเสียความบริสุทธิ์ในตนเอง สูญเสียความสะอาดเนี่ยคือกิเลสมันทำให้เกิดผลต่อจิตที่ทำให้กลายเป็นไม่สะอาด นะซึ่งมันก็มีหลายตัวกับกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองคือมันทำให้คนนั้นเป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์แล้วจิตหมองเลยเป็นทุกข์แล้วจิตหมองเลย นั้นกิเลสเป็นเครื่องหมองในสองในคือมันทำให้คนนั้นเป็นทุกข์ พอมีกิเลสตัวนี้โผล่ขึ้นมาทุกข์เลย มันทำให้มองทุกข์ มีไหมทุกข์แล้วไม่มองไม่มีเพราะทุกข์แล้วหน้าดำเลย ดังนั้นกิเลสเนี่ยมันเป็นเครื่องเศร้าหมองตรงนี้คือหนึ่งมันทำให้จิตเปื้อน เพราะข้อ เป็นอกุศลธรรม กับมันทำให้จิตทุกข์ เขาจึงเรียกว่ากิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองซึ่งกิเลสที่มันหมายถึงเครื่องเศร้าหมองอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะไปหาเอาเองเยอะเหลือเกินจารณัยเดี๋ยวต้องพูดเยอะเดี๋ยวยาว หนังสือมีให้อ่านนะ นิมนต์ไปทำความเพียรต่อบ้างนะไม่ต้องพึ่งอาจารย์อย่างเดียวนะ ต่อมาคำว่าอาสวะ อาสวะในที่นี้เนี่ยพระพุทธเจ้าค้นพบภายหลังจากสิ้นอาสวะไปก่อนแล้วนะถ้าพระองค์ไม่สิ้นอาสวะเนี่ยพระองค์จะไม่รู้จักว่าอะไรคืออาสวะ การค้นพบอาสวะค้นพบภายหลังจากที่ตัวเองถึงจุดที่เป็นความบริสุทธิ์สูงสุด ได้สำเร็จแล้ว และเมื่อถึงจุดบริสุทธิ์สูงสุดนั้นน่ะท่านเลยย้อนกลับมาตรวจตราว่าอะไรที่สัตว์ทั้งหลายได้ ได้มีเก็บไว้กับตนเป็นเวลายาวนานตลอดมาไม่เคยหายไปเลยตลอดกาลยาวนานแห่งจุดกำเนิดชีวิตจนถึงวันปรินิพพานเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มีอยู่คู่กันมาโดยตลอดเลยคืออาสวะสี่ตัว หนึ่งอวิชชาสวะ อวิชชาสวะคือภาวะที่ไม่มีความรู้อริยสัจสี่ ทำไมถึงเรียกอาสวะเพราะว่ามันหมักแล้วดองหมักดองคืออะไรคือมันอยู่กับตัวเองมาตลอดไม่เคยหายไปเลยไม่เคยขาดเลย ข้อแรกคือภาวะที่จิตไม่เคยมีความรู้เรื่องอริยสัจมาเลยตลอดกาลยาวนาน ทำไมไม่เคยรู้มาเลยอ่ะเพราะว่าถ้ารู้อริยสัจเมื่อไหร่ก็คือไม่ต้องเกิดแล้ว และเหตุที่ยังมาเกิดได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เพราะตลอดที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยรู้แจ้งอริยสัจมาเลยสักครั้งเดียว นี่คือพระเจ้าพบว่าตลอดกาลยาวนานสิ่งที่ติดมากับผู้คน และในหมู่สัตว์ คือ อวิชชาภาวะที่ยังไม่เคยรู้อริยสัจมาเลยสักครั้งเดียว มีไหม สักชาติหนึ่งที่รู้แจ้งอริยสัจแล้วคิดว่ามีไหม ถ้ามีแสดงว่าไม่ได้มาเกิดแล้วที่มาเกิดอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร ยังไม่รู้แจ้งอริยสัจชาตินี้ที่มาเกิดยังไม่รู้เลยว่าชาตินี้จะรู้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้คือจัดว่าอาสวะคือมันหมักดอง กับอีกตัวภวาสวะคือภพ หมักดองภพคือความเป็น ตลอด ตลอดกาลยาวนานเราไม่เคยสิ้นภพมาก่อนเลย ถ้าสิ้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีมาเกิดแล้วเพราะว่าถ้าสิ้นภพเมื่อไหร่มันจะสิ้นชาติ แต่เพราะมีภพจึงมีชาติ นั้นตลอดกาลยาวนานภพไม่เคยดับ มีภพมาตลอดยาวนานถ้าภพสิ้นไปแล้วป่านนี้เราไม่ได้มาเกิดแล้ว ดังนั้นภพจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปเลย เรียกภวาสวะ พอแล้วเหนื่อยแล้ว เหลืออีกสองตัวไปหาเอาเองอธิบายก็ได้นะแต่แบ่งงานกันบ้างสิจะเอาอะไรกันนักกันหนากับอาจารย์เนี่ย ฝากไว้ให้สองตัวไปหาต่อเองนี่คือเฉลยให้ฟังว่าคำว่าอาสวะเนี่ยหมายถึงสิ่งที่หมักดองมาอย่างยาวนาน มาตั้งแต่จุดกำเนิดชีวิตเราเลยล่ะ ว่าตลอดกาลนานนั้นเนี่ย อาสวะทั้งสี่คือ อวิชชาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะกามาสวะมีมาตลอดกาลยาวนาน นะ ไม่เคยสิ้นไป